สวัสดีครับผมเอ็ดดี้นะครับ วันนี้เอารองเท้า Air Jordan หนึ่ง นะครับ หรือว่า Air Jordan หนึ่ง เนาะเอามาฝากนะครับ ก็ คลิปก่อนหน้านะครับเป็น Converse นะครับ ที่สามารถใส่ได้สองสไตล์นะครับในคู่เดียวกันนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้เป็น Air Jordan หนึ่ง นะครับ ก็เป็นสีฟ้านะครับที่ผมได้มาเนาะ ใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะครับ ก็สั่งมาจากเว็บไซต์ Nike โดยตรงนะครับ ชื่อว่า Air Jordan หนึ่ง Mid เอส อี นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ครับ อันนี้นะครับเป็นรุ่น โอเค ดูภายในกันเลยนะครับ ก็กระดาษนะครับ เลข ยี่สิบสาม ก็เป็นสีนี้นะครับ ก็ ที่อเมริกานะครับ ถ้าเป็น Air Jordan หนึ่ง เนี่ย ค่อนข้างจะซื้อยากมากเลย ทุกเกือบทุกรุ่นเลยครับ คือออกมาก็คือต้องแข่งกันซื้อครับ เพราะว่าอเมริกามันมี ห้าสิบ รัฐเนาะ แล้ว คนมันค่อนข้างจะเยอะครับ ต้องแบบได้มายากมากแต่ละคู่ อ่า ก็มาดูข้างขวานะครับ ก็ ตัวหนังตัวนี้มันจะเงานะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่น ไอ้ Jubilee แล้ว มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนั้นมันจะเหมือนหนัง หนังแบบเงาจริงๆ หนังแก้วจริงๆนะครับ อันนี้มันจะแบบหนังมันๆน่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นด้ายสีฟ้านะครับ เพราะบ้านเราก็คงรู้ดีเนาะว่า Air Jordan หนึ่ง คือ บ้านเราก็แพงนะครับ รีเซลกัน แพง แพงกับทุกรุ่นเลย อันนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ รวมแวตแล้วไม่แน่ใจว่า ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณเนี้ยนะครับ ส่วนลิ้นรองเท้า โอเค เดี๋ยวมาดู อีกข้างนะครับ นี่ข้างซ้ายครับ ก็สวยนะครับ อ๋อ แต่ส่วน ตรงหนังตรงนี้นะครับ จะไม่เป็นเงาเนาะ ไม่เป็นแก้วนะครับ จะเป็นเฉพาะสีฟ้าเท่านั้นนะครับ สีดำกับ ตรงโลโก้สีดำนะครับ แล้วก็หนังมีสีขาวก็จะเป็นเป็นหนังธรรมดานะครับ ตัวนี้ resale ก็ อาจจะไม่แพงมากนักนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ อืม เดี๋ยวดูพื้นรองเท้ากันนะครับ ไม่รู้แกะได้หรือเปล่า อ๋อ พื้นรองเท้าออกไม่ได้ครับ ออกยากมาก โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบเลยนะครับสำหรับ รองเท้าคู่นี้ เอ่อส่วน รองเท้าคู่ต่อไปนะครับ ผมมี เป็น เบฟนะครับ ที่ทำการ collab กับ Adidas Superstar นะครับ หลายๆคนคงอาจจะเคยเห็นรูปละ ก็ผมเพิ่งซื้อได้มานะครับ ก็ตอนนี้รอจัดส่งมา ส่วน อีกคู่หนึ่งก็เป็น Yeezy ครับ Yeezy สามห้าศูนย์เวอร์ชันสองนะครับ ที่เพิ่งออกไปเป็นสีฟ้านะครับ ก็อันนี้ก็ผมสุ่มได้เนาะ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวก็จะพยายาม เอารองเท้า หลายๆรุ่นนะครับ หรือว่ารุ่นใหม่ๆเนาะที่ ที่กำลังจะออกนะครับ หรือว่าที่ผมแบบ จะกดให้ได้เนี่ยอย่างรุ่น City Market เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้มาหรือเปล่าถ้า ได้มานะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆได้ดูกัน ส่วนคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ